คันนี้นะคะน่าจะเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเซลล์ฝนก็เช่นกันค่ะสวัสดีค่ะเซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮง2ค่ะคันนี้นะคะจะเป็น Mini Cooper S นะคะ F55 ค่ะปี 2021 สีเขียวแบบนี้เลยค่ะคันนี้นะคะจะเป็นสีเขียวพิเศษด้วยนะคะ Racing Green นะคะคันนี้เป็น Mini Cooper S 5 ประตูค่ะ รถสวยค่ะพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็ประวัติรถดีมากค่ะเจ้าของเก่าดูแลดีค่ะ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะหลังคานะคะกับกระจกมองข้างนะคะก็จะเป็นธงชาติของเขาเลยเนาะสำหรับมินินะคะไม่มีที่ติค่ะข้างนอกนะคะฝนพาไปดูข้างในค่ะเหมือนเดิมค่ะ ลำโพงนะคะ Harman Kardon นะคะเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงถ้าใครเคยใช้ยี่ห้อเนี่ยก็คือจะรู้เลยนะคะสภาพภายใน 100% เหมือนด้านนอกเลยค่ะไม่ว่าจะปุ่มกดอะไรนะคะไม่มีริ้วรอยค่ะถุงลม10ตำแหน่งนะคะคันนี้เนาะแล้วก็เลขไมล์คันนี้ค่ะน้อยมากนะคะลูกค้าวิ่งไป 17,000 กิโลนะคะคันนี้นะคะ MSI ค่ะเจ้าของเก่าซื้อเพิ่มนะคะเหลือถึงปี 2028 ค่ะฝนเห็นปุ่ม push start ทีไรนะคะฝนต้องขำทุกทีเลยค่ะเพราะว่าคันแรกที่ฝนขายมินิฝนหาปุ่ม push start ไม่เจอเนาะเพราะว่าปกติคันอื่นจะเป็นอยู่ตรงพวงมาลัยเนาะแต่พอเป็นมินิเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางนะคะอันนี้ก็คือรู้แล้วเนาะแล้วก็ทุกอย่างบนหน้าจอใช้งานได้ปกติค่ะ ออปชั่นครบจริงๆนะคะคันนี้ เจ้าของมือเดียวค่ะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะทุกอย่างในรถคันนี้นะคะใช้งานได้ดีและใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยค่ะเซลล์ฝนลองให้แล้วนะคะเดินตรวจแล้วตรวจอีกเนาะไปดูที่เบาะค่ะฝนให้คะแนนเบาะนะคะ100เต็ม100เลยค่ะเป็นอีกหนึ่งอย่างในความมินิเนาะที่ฝนชอบจริงๆนะคะก็คือตัวเบาะเขาเนาะเขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะคะแล้วตรงขอบเบาะเขาอ่ะมันจะเป็นกำมะหยี่นะคะซึ่งฝนมองว่ามันเท่อะมันเป็นลูกเล่นที่แบบดูเท่นะคะปรับรองน่องได้นะคะแต่คันนี้นะคะจะเป็นปรับธรรมดาทั้งสองฝั่งนะคะ มาที่ด้านหลังค่ะเบาะเขาจะเหมือนกันเลยขอบที่ฝนบอกก็คือกำมะหยี่นะคะเขาเป็นมินิแต่ข้างในเขาไม่ได้มินิเลยนะข้างในเขากว้างพอสมควรเลยนะคะสำหรับการนั่งท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนาะแล้วก็คันนี้จะเป็น5ประตูนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้อุปกรณ์บังอะไรเงี้ยมีครบนะคะฝนเปิดตรงนี้ให้ดูก็จะเป็นที่เก็บของนะคะก็ถือว่ากว้างนะคะถือว่าเก็บของได้เยอะเก็บข้างในก็ได้วางของข้างนอกก็ได้นะคะประตูท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเซลฝนจะเอาเลขไปซื้อหวยนะคะ <laughs> อยากถูกหวยเนาะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะก็จะเป็นยางแบบนี้เลยนะคะเป็นยางเป็นลายแม็กแบบนี้เลยตัวแม็กไม่มีรอยเลยลูกค้าดูสิเนาะแล้วก็มาที่หลังคานะคะฝนให้ดูว่าหลังคาก็ไม่มีริ้วรอยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้น้องเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะพอรถจอดตากแดดเนี่ยมันจะร้อนมากนะคะก็คือให้น้องกายเนี่ย เปิดให้นะคะ ดูความสะดุ้ง <laughs> ความสะดุ้งก็คือเปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็แต่ฝากระโปรงเป็นโช้คนะคะ เป็นโช้คนะคะ แล้วก็เครื่องสวยสะอาดนะคะ ราคานะคะ ฝนลดไปให้เลยนะคะ 200,000 นะคะ เพราะว่าราคาตั้งหน้าร้านตอนประมาณสักเดือนที่แล้ว ฝนตั้งอยู่ที่ 1,890,000 นะคะ วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าเซลล์ฝนใน วิดีโอนี้นะคะ ฝนให้ 1,690,000 ค่ะ ใครหารุ่นนี้อยู่นะคะ สีเขียวถูกใจเข้ามาดูรถก่อนได้เลยค่ะ ที่เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮง2 กระพึกบางแคเปิดทุกวันค่ะ